ที่ผ่านมานะคะ อุ้มได้รีวิวสายชาร์จ iPhone เนี่ยหลากหลายยี่ห้อกันไปแล้ว แต่ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยที่สายชาร์จความยาวถึง 2 เมตรสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้อุ้มเอาเจ้านี่มาแนะนำเลยกับเจ้า ARMOUR Charge by Fuse Chicken Fuse Chicken นะคะ เป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นจาก Kickstarter แต่วันนี้ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกแล้วล่ะว่าสายชาร์จเขามีความทนมากๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ มาเริ่มจากการแกะกล่องกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูรอบกล่องนิดนึงค่ะ ด้านหลังกล่องเนี่ยจะบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยได้รับมาตรฐาน MFi นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานกับ iPhone 7 iPhone 7 Plus iPhone 6 อะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ จริงๆมี 2 รุ่น แต่วันนี้อุ้มเอารุ่นที่เป็น 2 เมตรเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ ด้านซ้ายล่างเลยจะเขียนไว้ว่า Lifetime Warranty คือตัวนี้รับประกันตลอดชีวิตของมันตลอดการใช้งานของมันนะคะ ขออย่างเดียวค่ะ อย่าทำสายขาดนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามให้เก็บใบเสร็จ แล้วก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ค่ะ เดี๋ยวแกะกล่องกันให้ดูเลยค่ะ ด้านในนะคะ เราจะเจอกับตัวสายชาร์จอยู่นะคะ แล้วก็คืออุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเก็บกล่องไว้นิดนึง เดี๋ยวมาดูที่ตัวสายชาร์จกันนะคะ ดีไซน์เนี่ยสวยงามเลยด้านหนึ่งเขียนว่า thank you ค่ะ อีกด้านหนึ่งจะเขียนว่า Fuse Chicken ที่ thank you เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะคะ เขียนว่าขอขอบคุณ แต่ว่าดันมีคุณเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดึงให้ดูนะคะว่าตัวสายมันเป็นยังไงบ้างค่ะ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยความยาวทั้งหมด 2 เมตร แต่ว่ามีน้ำหนักที่คือถึงจะเป็น Stainless Steel นะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกหนักเท่าไหร่นะประมาณ 170 กว่ากรัมค่ะ หัวด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นหัว Lightning มีมาตรฐาน MFi แน่นอน ตัวหัวของมันเนี่ย สิ่งที่อุ้มกลัวสุดเวลาซื้อสายชาร์จคืออะไรรู้ปะคือ ตัวหัวมันเนี่ยค่ะ มันชอบหักค่ะ อุ้มเป็นมาแล้วหลายยี่ห้อนะคะ ใช้ไปใช้มาดันหักค่ะ เดี๋ยวอุ้มขอทำการทดลองโดยการม้วนให้ดูกันดีกว่าค่ะว่าหลังจากม้วนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ก็ ถึงสายจะยาวนะคะ แต่ว่ามีความ สามารถโค้งงอได้มากกว่าที่คิดค่ะ ถึงจะเป็น Stainless Steel ตัวนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะ เป็น Stainless Steel ถักเนี่ย 100% ค่ะ ทั้งตัวของมันเลยนะคะ แต่ก็สามารถที่จะโค้งงอได้พอสมควรค่ะ บิดงอได้ แต่ก็จริงๆไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่าตัวที่มันถักไว้เนี่ย มันอาจจะมีการผิดรูปเกิดขึ้นได้ค่ะ นี่แต่เราก็อยากจะทดลองเนาะ เท่าที่อุ้มลองม้วนๆดูเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีการขาดนะคะ หรือว่าไม่ได้มีการ เข้าไปถึงข้างในเลยทีเดียวค่ะ ตัวหัวของมันนะคะ บางคนเจอปัญหาค่ะว่าหัวเนี่ยมีขนาดใหญ่ทำให้ไม่สามารถใส่กับเคสได้ อันนี้เท่าที่อุ้มทดลองกับบางเคสนะคะ อย่างเคสที่เป็นelement case เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเคสทั่วไปที่อาจจะมีรูเสียบเนี่ยเล็กนิดนึงค่ะ ก็ยังสามารถที่จะเสียบเข้าไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียบนะคะ สามารถเสียบได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจเรื่องความแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอมาดึงให้สุดแรงกันดูดีกว่าค่ะ ว่าจะขาดไม่ขาดไปดูกันค่ะ สรุปเรื่องความแข็งแรงนะคะ ไม่ขาดค่ะ คือดึงยังไงก็ไม่ขาด แล้วก็มีความ อึดสูงมากค่ะ ด้วยวัสดุที่มันเป็นวัสดุคุณภาพดีจริงๆค่ะ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็น 100% Stainless Steel ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นในสายชาร์จสักเท่าไหร่นะคะ คือมันเป็นการเอา Stainless Steel เนี่ยมาถักกันไว้ทำให้เกิดความแข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อการใช้งานค่ะ ที่หัวของมันก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามันถูกหุ้มด้วยหลากหลายชั้นเลยทีเดียวค่ะ ทั้งด้านที่เป็น USB-A แล้วก็ด้านที่เป็น Lightning เองด้วยนะคะ สำคัญคือมันผ่านมาตรฐานMFi คือสามารถชาร์จกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เตือนขึ้นมาว่าสายชาร์จนี่ไม่รองรับหรืออะไรก็ตามค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 2 รุ่น อย่างที่บอกไปว่ามันมีทั้งหมด 2 เมตร แบบ 2 เมตร กับแบบ 1 เมตรนะคะ แบบ 2 เมตรเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,590 บาทค่ะ แบบ 1 เมตรเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ ขึ้นอยู่การใช้งานนะคะ อย่างอุ้มเนี่ยชอบใช้แบบ 2 เมตร เพราะว่าชอบเอาไว้ในรถนะคะ คือมีระยะในการให้ด้านหลังชาร์จได้ด้วย แล้วก็เวลานอนก็ดึงเอามาชาร์จได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยวางขายแล้วค่ะที่ iStudio ค่ะ มีที่ Power Mall นะคะ แล้วก็ยังมีที่ Dot Life ค่ะ Power Buy ค่ะ แล้วก็ Central B10 พวกนี้ก็มีขายหมดนะคะ อย่าลืมค่ะว่าประกันตลอดชีพเก็บใบเสร็จไว้นะคะ แล้วก็สามารถไปเปลี่ยนได้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ